ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งแนวทางการทำสำหรับใครที่ทำทำไฟบ้าน เป็นลักษณะอ่าท่อขาวลอยโชว์นะครับเนาะ ทุกอย่างทำตามมาตรฐานเป๊ะๆนะครับเนาะ ก็เป็นแนวทางให้กับใครใครหลายคนที่ทำนะครับไม่ได้บอกดีที่สุดนะครับเนาะก็ เรามาดูนี่เป็นบริเวณบ้านเนาะ นี่คือข้างในนะครับเนาะ ข้างในก็จะมี มีอะไรมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงห้องรับห้องรับแขกเนาะ ห้องน้ำในตัวนะครับเนาะมีทีวีมีปลั๊ก มีหลอดไฟ มีแอร์สวิตช์แสงสว่าง ทุกอย่างทำรอยโชว์ดาวไลท์ผมใช้เป็นดาวไลท์ เอ่อยี่สิบสี่วัตต์ นะครับเนาะ ยี่สิบสี่วัตต์ลอยดาวไลท์แบบลอยนะครับขอบสีดำ ก็ก็ก็ชอบใครชอบมันนะเนาะไม่ได้ว่าดีที่สุดนะครับ แนวทางให้กับการทำเฉยๆนะครับเนาะ เราเราไปดูข้างใน อันนี้คือชุดโถงหน้าบ้านนะครับเนาะก็เป็นโครงเหล็ก ว่า โอเคฮะผมเข้ามาข้างใน ข้างในก็ไม่มีอะไรเนาะ มีห้องแต่งตัวของเขาเนาะ ก็มีหลอดหนึ่งหลอดหน้าห้องน้ำก็จะมีหนึ่งสวิตช์ หนึ่งห้องดูอากาศหนึ่งหลอดเนาะ มีหนึ่งหลอดเนาะ เสร็จแล้วก็จะมี เบเกอร์น้ำอุ่น เนาะทำไว้ เป็นลักษณะการทำท่อขาวขึ้นฝ้าแล้วเนาะตัดโชว์อะไรประมาณนี้ครับแนวทางการทำเนาะ แอล อี ดี ฝังนะเก้าวัตต์ เครื่องดูดอากาศยังไม่ได้ใส่ครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวช่างเขาจะเจาะ ฝาให้ผม พอดีช่างพอดีเจ้าของบ้านเขาซื้อมาให้ผมเนาะตามหลักผมจะแนะนำให้เขาเป็นพัดลมฝ้าเพดานจะง่ายกว่าแต่เขาซื้อมาแล้วก็ใช้ของเขาไปเลยไม่เป็นไร ครับหน้าห้องน้ำก็จะเป็นสองสวิตช์คุมพัดลมกับคุมหลอดแสงสว่างข้างนอกเนาะ อ่ามีตู้ควบคุม ตู้ควบคุมก็เป็นตู้ยี่ห้อหนึ่งเนาะมันบอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ มีการดูดเงี้ย ซี วี โอ อ่ะ ปลั๊ก นะครับ รางผมใช้เป็นราง พี วี ซี ในการเก็บสายเมนกับสาย อ่าอะไรต้องเก็บสีนิดหน่อยไม่เป็นไร ตู้ก็มีแผง พี วี ซี รองครับ ปลั๊กเป็นปลั๊กกราว <coughs> การทำการเข้า นี่ชุดสวิตช์ นะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแนวทางที่ปลั๊ก มาตรฐานความสูงใช้ที่เมตรสามสิบบวกไปอีกสามเซนเนาะ หรือห้าเซนเป็นเมตรสามสิบห้าหรือเมตรสามสิบสาม ความสูงจากพื้นขึ้นมานะครับผมใช้ความมาสูง ก็คือขนาดนี้เนาะ ก็แล้วแต่นะบางคนก็เมตรยี่สิบห้า ปลั๊กทีวีปลั๊กกราว แอร์ทำแอร์เผื่อลองไว้ครับ แล้วก็ห้องน้ำข้างนอกเป็นไงครับ อันนี้เป็นชุดห้องน้ำข้างนอกส่งไฟมาให้ห้องน้ำ ชุดกราวตกตู้ ตก กราวตู้ พอดีเขาใส่ฝ้าก่อนนะครับเนาะรอข้างบ้าน ใช้เป็นหลอดเกลียวนะฮะหมุนเกลียว เออพอดีข้างบ้านไม่ใช่ข้างบ้านสิ ห้องน้ำเขาใส่ฝ้าไปก่อนช่างจะเข้ามันไม่สามารถที่ทำไฟข้างบนฝ้าได้ก็เลยทำการ ทำตรงตรงตรงข้างๆห้องน้ำเนาะทำเป็นท่อออกมาครับแล้วก็ส่งมาให้น้ำอุ่นข้างในกับ กับเขาเรียกอะไร พัดลมดูอากาศเนาะ ข้างบนคือทำท่อเหลืองครับหมายถึงว่าข้างในนะแต่ข้างนอกทำเป็นท่อขาวโชว์ ท่อเหลืองอยู่ข้างบนเนาะผมไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับเนาะ เพราะทุกครั้งก็ทำก็เคยให้ดูหลายๆคลิป นะครับเนาะ แล้วก็ส่งนะครับ ส่ง ในห้อง แต่ท่อยาวไปแล้วครับ ข้ามมาหาที่ห้องน้ำ เนาะ แล้วก็ไปที่ห้องน้ำข้างหลัง อ่าผมใช้เป็นท่อโยงเข้าไปหาเลยนะครับเนาะ นี่คือ หลอดเป็นหลอดหมุนเกลียวครับเนาะแต่ยังไม่ได้ใส่หลอดนะครับ เนาะ แล้วก็ ตั้งบล็อกอีกทีนึง มีหนึ่งสวิตช์ควบคุมหลอด นะครับ หนึ่งสวิตช์ควบคุมหลอด เนาะ ก็ทำมาตรฐานนิดนึง ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูข้างหน้าห้องน้ำกัน อันนี้คือหน้าห้องน้ำข้างนอกทำหนึ่งสวิตช์หนึ่งหลอด อันนี้คือของเดิมของเขานะครับ เป็นหลังเต่า สายเก่า สายพันมั่ว ก็มั่ว ก็ ทำกันเองครับเนาะ ทำให้ใหม่ก็ระบบก็ดีขึ้นมา เนาะเน็ตเน็ตลื้อออกหมดแล้วครับเนี่ยพวกนี้ จะไม่ให้มีนะครับเนาะ เอาเป็นไฟผ่านเข้าในบ้านโดยตรงแล้วออกมาจากข้างนอกจะถูกต้องที่สุดผ่านจากตู้ครับเนาะ โอเคนะครับเนาะก็เป็นแนวทางกับใครหลายคนที่ทำไฟบ้านนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับเนาะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ